บุรีรัมย์ บีจีกินกันไม่ลงดวลกันมันความเดือดน้องๆเจลีก ศุภชัยอิกซานโคตรคมขณะที่เทกุระโมริเดือดผู้ตัดสินออกมาสับแหลกด้านเมืองทองชนะเกมแรกแล้วสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์นะครับในเกมที่บุรีรัมย์เสมอกับ BG กันหน่อยแล้วก็มีเรื่องราวของเมืองทองมาฝากกันด้วยแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับรวมไปถึงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้นะครับใครตาไม่สู้แสงตาผ้ามัวมองไม่ชัดเป็นต้อลมต้อกระจกต้อเนื้อหรือจอภาพประสาทตาเสื่อมคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือดูฟุตบอลดึกๆแล้วก็คนที่ทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยสายตาอาจจะมีอาการล้าได้นะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้นะครับสามารถรับประทานได้ทุกวันวันละ2แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนนะครับซื้อ1กล่อง600บาทซื้อ2กล่องราคา 1,200 บาทแถมฟรี1กล่องโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4กล่องในราคา 2,400 บาทแถมฟรีดีสตาร์2กล่องและแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีสำหรับสุภาพบุรุษฟรี1กระปุกนะครับบรรจุ25แคปซูลมูลค่า650บาทฟรีไปเลยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันได้เข้าไปที่นะครับ call center เพชรอดิศรเบอร์โทรนะครับ 0894181818 และทาง LINE @pas18 ติดตามกันได้นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับไปจัดหนักจัดเต็มเก็บตกควันหลงหลังศึกฟุตบอลไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์กันหน่อยในเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเปิดช้างอารีนารับการมาเยือนของ BG นะครับเป็นเกมที่แฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากเพราะนี่คือ2ทีมเต็งแชมป์ฟุตบอลไทยลีกมาเจอกันค่อนข้างไวเลยนะครับเกมนี้บุรีรัมย์ได้เล่นในบ้านแต่สถิติก่อนเกมอย่างที่ทราบว่าในช่วง2ปีหลังสุดเนี่ยบุรีรัมย์เจอ BG ทีไรเหมือนเป็นของแสลงนะครับบุรีรัมย์ไม่ชนะ BG เลยนะบุรีรัมย์ก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยก็เก็บชัยชนะมารวดทุกเกมนะครับขณะที่ทางฝั่ง BG เพิ่งกลับมาจากฟุตบอล AFC Champions League และเล่นเกมแรกไทยลีกไม่สวยเท่าไหร่ด้วยการบุกไปแพ้ชลบุรีนะครับเกมนี้ทั้ง2ทีมเนี่ยจัดหนักจัดเต็มในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับบุรีรัมย์เนี่ยเกมนี้ไม่มีสัตลักษณ์นะครับก็เอารัตนากรมายืนเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวานฤบดินทร์คู่เซนเตอร์ก็สุรก้ากับพรรษาประตูเป็นศิวรักษ์แดนกลางเนี่ยเป็นพี่อุ้มธีรทรกับโกลันคาสิตนะครับแนวรุกมีคาตาเยด้า มีสุพนัทเหมือนตาโบลิงกี้แล้วก็สุภชัย ขณะที่ทางฝั่ง BG ปทุมก็จัดหนักจัดเต็ม และอย่างที่ผมบอกว่าเทกุระโมริกลับมาใช้ squad ผู้เล่นชุดเดิมที่เล่นฟุตบอล AFC Champions League เพราะชุดนี้ลงตัวกว่าชุดที่เจอชลบุรีแน่นอนนะครับ ประตูกิติพงษ์แนวรับมีตุนเยสอิลฟาน ขวาเนี่ยเป็นสันติภาพซ้ายเป็นทางฝั่งของสารัตปองสุวรรณใช่ไหมแดนกลางสารัตพิธิวัฒน์แนวรุกก็มีวรชิตปฐมพลธีรศิลป์แล้วก็อิกซานฟานดี้นะครับเกมนี้เล่นกันมันมากเล่นกันดุเด็ดสุดๆโดยเฉพาะ speed ฟุตบอลที่ต้องบอกว่าคู่นี้เล่นกันเร็ว pressing ใส่กันวิ่งกันจนถึงนาทีสุดท้ายอารมณ์น้องๆฟุตบอลเจลีกเลยนะครับก่อนที่จะเสมอกันไป 2-2 นะ BG เนี่ยได้2ประตูไปก่อนนะครับเกมนี้เนี่ยจากทำเข้าตัวเองของนฤบดินทร์แล้วก็ลูกโหม่งของอิซานที่โคตรคมอ่ะอิกซานเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ในกรอบเขตโทษคมมากคุณผู้ชมและเขาตัวใหญ่บังบอลดีแข็งแรงนะครับเรียกได้ว่าครบเครื่องแล้วก็ปลดล็อกไทยลีกปีนี้ได้แล้วสำหรับอิกซานฟันดี้จากนั้นบุรีรัมย์มาเร่งเครื่องในช่วงครึ่งหลังนะครับ ได้2ประตูจากจุดโทษของโกลันคาสิทธิ์แล้วก็สุภชัยใจเด็ดยิงเต็มข้อโอ้โหลูกนี้ต้องชมสุภชัยนะสุภชัยนี่วางเท้ายิงดีมากยิงแรงนะครับเป็นปีที่ผมชื่นชอบการยิงของสุภชัยใจเด็ดมากตอนนี้ยิง5ประตูแล้วนะครับคือเขาเป็นคนวางเท้ายิงดีแล้วก็นี่ขนาดช่วงท้ายเกมแต่เรี่ยวแรงไม่มีหมดนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่ลุ้นดาวซันโวฟุตบอลไทยลีกแล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นกองหน้าอนาคตไกลของทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแล้วและอีกอย่างทั้งคู่เนี่ยดวลกันมันนะครับแดนกลางพี่อุ้มคาวสิทธิ์ดวลกับพี่ตังกับน้องเต้พิธิวัฒน์ก็สนุกแดนหน้าดวลกับกองหลังคู่ต่อสู้ก็มันแบ็กซ้ายแบ็กขวาเจอกันนะครับโอ้โหสนุกจริงๆคือถ้าเรื่องเนี้ย ตัดเรื่องของการทำหน้าที่ผู้ตัดสินไปที่เกิดดราม่ากันเอาจริงๆเกมนี้เป็นเกมที่สนุกนะครับแต่ถ้าว่าฟุตบอลไทยของเราเนี่ยไอ้ฟุตบอลสนุกสนุกแบบเนี้ยสุดท้ายมันจะมีเรื่องผู้ตัดสินเข้ามาตลอดไม่รู้เป็นอะไรนะครับก็ทำให้จริงๆเนี่ยถ้าเราดูนะเกมนี้มันมากอรรถรสการดูฟุตบอลเนี่ยความมันน้องๆเจลีกอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็แบ่งแต้มกันไปตามที่หลายคนคาดการณ์นะครับ BG ก็ถือว่าได้1แต้มเกมเยือนก็น่าสนใจส่วนบุรีรัมย์เกมนี้จากที่เกือบแพ้กลับมาได้1แต้มได้ก็ถือว่ายังคงลุ้นแชมป์ต่อไปได้นะครับแต่ถ้าว่าประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะคือเรื่องของการทำหน้าที่ผู้ตัดสินอย่างสรายุทธจักรเงินนะครับในเกมนี้ที่รับหน้าที่แล้วก็ตัดสิน ก็โดนแฟนบอลวิจารณ์ค่อนข้างเยอะเรื่องนี้นะครับผมมีบทสัมภาษณ์ของโค้ชเทกุระโมริ มาฝากคุณผู้ชมโค้ชเทกุเนี่ยเขาออกมาเดือดผู้ตัดสินคนนี้อย่างมากนะครับเอาจริงๆเกมเนี้ยผมดูได้แบบไม่ได้ใจจดใจจ่อสักเท่าไหร่เพราะว่าผมต้องดูเมืองทองด้วยไงก็เลยไม่ได้โฟกัสอะไรมากต้องดู2จอไปดูกันดีกว่าว่าเทกุเขาว่ายังไงกับผู้ตัดสินในเกมนี้จัดไปครับมีคลิปมาฝากกัน
もひどいジャッジの試合だった。
ก็เป็นเกมที่ ตัดสินค่อนข้างน่าเกลียดเกมหนึ่งเลยนะครับ
まあ我々前節の反省点からね、攻撃の仕掛けのところで良かった。
ก็ตอนเราเริ่มครึ่งแรกได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมรุกหรือการเข้าทำต่างๆนะครับ
まるで勝ってるチームが最初からこう時間稼ぎやファウルで相手を止めたりするようなサッカーをしてるかのようなチームに対しての後半ね。
ก็พอเริ่มครึ่งหลังมานะครับก็ เหมือนกับว่าผู้ตัดสินก็ คอยอยู่ฝั่งทางบุรีรัมย์อยู่ตลอดนะครับก็ทำหน้าที่จนเป่า ไม่รู้ว่าอะไรคือ การตัดสินใจที่ถูกต้อง นะครับอย่าง อันไหนฟาวล์หรืออันไหนใบเหลืองไม่รู้ว่าเขาใช้กฎยังไงในการเป่าให้กับ BG หรือเป่าให้กับบุรีรัมย์ นะครับก็ทำให้ ครึ่งหลังทำให้นักบอลทำงานได้ยากลำบาก
タッチの際どいボール、ファウルでどっちがしたかっていうジャッジで、相手にこちら側のファウルとなった時にこっちも、分からず、意見をね求めた時にすかさずイエローが出るっていう。
ก็เวลาที่ เรา บุรีรัมย์ฟาวล์นะครับก็ไม่ค่อยจะมีเสียงนกหวีดเท่าไหร่นะครับแต่พอเป็นเราฟาวล์ง่ายๆหรือว่ายังไม่ได้ฟาวล์เลย แต่ว่าก็มีการเป่าแล้วพอทำให้นักบอลของเราหงุดหงิดนะครับแล้วพอหงุดหงิดปุ๊บไป พยายามจะไปขอคำอธิบายก็ไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ให้ใบเหลืองกับทีมเรา
まあそんなストレスのかかるようなゲームの中でね、選手は最後までよく戦ってくれたなという話をしていました。
ก็ได้คุยกับผู้เล่นนะครับว่าทุกคนพยายามกันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ เสียเปรียบอยู่ตลอดครึ่งหลัง
โอ้โหเรียกได้ว่าเทกุระโมริเนี่ยขึ้นหนักใส่ผู้ตัดสินเลยนะเอาจริงๆเนี่ยผู้ตัดสินไทยเนี่ยผมบอกเลยก็ต้องพัฒนาเรื่องของมาตรฐานกันหน่อยและเกมใหญ่ๆเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากให้เป็นปัญหาเนี่ยไม่อยากให้สโมสรแต่ละสโมสรโดนด่าโดนผลกระทบคือการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินเนี่ยเอาจริงๆนะครับ สุดท้ายถ้าเกิดผิดพลาดเนี่ยมันก็ส่งผลร้ายมายังสโมสรซึ่งผมไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้บ่อยๆเพราะฉะนั้นเกมใหญ่ๆแบบนี้ สำหรับผมนะก็วางไปเลยครับเนี่ยสงกรานต์บุญมีเกียรติหรือเป้าโค้ชศิวกรภูวดมที่เขามีมาตรฐานที่ดีอ่ะจะได้ไม่เกิดปัญหาเราจะได้ดูฟุตบอลไทยที่สนุกสนุกนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันแก้ไขด้วยขณะที่มาซาทาดะอิชิอิกันหน่อยเฮดโค้ชบุรีรัมย์นะครับเขาชื่นชมว่านักเตะบุรีรัมย์ทุกคนเนี่ยสวมหัวใจสู้อย่างมากในเกมนี้นะครับสู้ไม่มีถอยจนตีเสมอและเก็บ1คะแนนได้ยังมีข้อผิดพลาดต้องไปแก้สำหรับบุรีรัมย์ตลอดเกม4เกมที่ผ่านมาก็ต้องกลับไปฝึกซ้อมให้หนักขึ้นส่วนเกมกับเมืองทองก็ต้องวางแผนหน่อยเพราะเมืองทองก็เป็นทีมที่อันตรายแต่บุรีรัมย์ก็ตั้งเป้า จะเก็บ3คะแนนให้ได้นะครับโดยรวมแล้วเป็นเกมที่สนุกทั้ง2ทีมทันกันแล้วก็สปีดฟุตบอลที่เร็วขึ้นมาตรฐานสูงมากนะครับ ทั้งฝั่งบุรีรัมย์ก่อนถ้าเกิด11ผู้เล่นตัวจริงชุดนี้ยืนระยะกันได้ครบทั้งฤดูกาลนะไม่เจ็บไม่ป่วยยังไงก็ลุ้นแชมป์เป็นเต็งๆอยู่แล้วนะครับพอพี่อุ้มธีราทรฝากความหวังไว้ได้บอลออกจากเท้าเขาเนี่ยได้ประโยชน์หมดแล้วก็ลูกตั้งเตะแต่ละครั้งของบุรีรัมย์เนี่ยน่ากลัวนะครับเปิดยัดไปยัดมาเนี่ย โอ้โหคู่ต่อสู้เหนื่อยเหมือนกันในการป้องกันเกมรับและได้ตัวน้องอาร์มศุภชัยใจเด็ดปีนี้ผมบอกเลยว่าเต็งดาวซันโวเห็นจากการวางเท้ายิงแต่ละลูกเนี่ยสะเดาเหลือเกินนะครับศุภชัยปีนี้มันแน่นอนศุภชัยใจเด็ดในการลุ้นดาวซันโวยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับขณะที่ศุภณัฏฐ์ก็ยังเป็นตัวความหวังในแนวรุกของบุรีรัมย์ได้เสมอโดยรวมแล้วบุรีรัมย์ยังคงแข็งแกร่งนะในมุมมองผมนะครับ แล้วก็ลงตัวไปแล้วด้วยจากนี้ก็อยู่ที่ว่าตัวผู้เล่นถ้าไม่เจ็บอะ squad ชุดนี้ยืนได้ยาวๆก็ลุ้นแชมป์แต่ถ้า squad ชุดนี้เจ็บตัวสำรองเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับเพราะว่าคุณภาพยังห่างกับตัวจริงส่วน BG ปทุมเนี่ยผมมองว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ทั้งนักเตะที่ดึงมาใหม่แล้วก็ เนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกว่าพอนักเตะเยอะเนี่ยแน่นอนความลงตัวมันอาจจะเกิดช้าเป็นการบ้านที่โค้ชเทกุระโมริต้องไปแก้ไขแต่ดูจากขุมกำลังแบบนี้ถ้าเกิด BG ทำให้ลงตัวได้เนี่ยการยืนระยะของ BG จะได้เปรียบกว่าทีมอื่นมากๆเพราะขุมกำลังเยอะนะครับก็รอติดตามโดยแล้วทั้ง2ทีมเนี่ยลุ้นแชมป์ไทยลีกกันสนุกสุดมันแน่นอนหลังจากนี้เดือดแน่ๆก็เป็นกระแสฟุตบอลไทยลีกที่มาพูดถึงกันนะครับมันจริงๆในช่วงนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงในเกมนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดถึงกันหน่อยแฟนบอลบุรีรัมย์พอใจไหมกับ1แต้มแฟนบอล BG พอใจไหมกับ1แต้มคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ก็ประมาณนี้นะครับจากนั้นไปพูดถึงอีกหนึ่งเกมที่ผมได้นั่งดูแบบจัดหนักจัดเต็มในเกมที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งสุโขทัยอย่างที่ทราบว่าเมืองทองเนี่ยยังไม่ชนะใครเลย3เกมที่ผ่านมานะครับเสมอ2นัดแล้วก็แพ้1นัดส่วนสุโขทัยก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับเกมนี้มาริโอก็จัดนักเตะชุดเต็มลงสนามนะครับกองหน้าพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนแนวรุกมีเอกนิษฐ์ปัญญา แล้วก็มีพิชาวิรเทพป้อมพันธ์ ซาดอมีไซเยฟนะครับแดนหลังได้ลูคัสโฮชากลับมานะถือว่าเป็นข่าวดี ขวาสุพรซ้ายวัฒนากรแล้วก็มีคู่เซนเตอร์อย่างเจสเปอร์นีโฮมแล้วก็สมพรยศถือว่าเป็นชุดที่ปึกของเมืองทองในระดับหนึ่งแต่เกมเนี้ย drop โอฮาน่าลงไปที่ยังปรับตัวเข้ากับทีมไม่ได้นะครับส่วนสุโขทัยก็นำมาโดยจักริดเวชพิลมออสมันโช แล้วก็มีปิยราชลาจังหลีดใช่ไหมซึ่งเกมนี้ครึ่งแรกเนี่ยสุโขทัยช่วง10นาทีแรกถือว่า ปั่นป่วนเมืองทองได้เป็นอย่างดีเลยแต่พอเมืองทองกลับเข้าสู่เกมได้ก็มีเกมการเล่นที่เหนือกว่าแต่เพียงแค่ว่าจังหวะพื้นที่สุดท้ายเนี่ยไม่ค่อยเฉียบคมจริงๆเป็นปัญหาที่เมืองทองต้องไปแก้อย่างหนักเลยนะครับลูกยิงจ่อๆโล่งๆนี่ก็ยิงไปชนคานแล้วก็น่าเสียดายจริงๆนะครับปรับจังหวะยิงหน่อยโดยเฉพาะปรเมศ อาจวิไลเนี่ยเขาทำดีหลายจังหวะแต่จังหวะยิงมักจะตกหมาตายอยู่ตลอดนะครับปรับตรงนี้ได้ปรเมศจะดีขึ้นและเป็นตัวหลักเมืองทองได้เลยนะครับส่วนครึ่งหลังมาริโอแก้เกมมาเพิ่มขึ้นเล่นเร็วขึ้นแล้วก็มีการเข้าทำที่ดูดีขึ้นได้ประตูจากจุดโทษของพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็ลูกนิ่งเป็นจังหวะที่ซาดอเปิดแล้วก็เป็นเยสเปอร์นีโฮมที่โหม่งเข้าไปสวยงามนะครับ2-0 พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องนะครับศูนย์หน้าทีมชาติไทยยิงประตูให้กับเมืองทอง3นัดติดต่อกันกำลังมั่นใจอย่างมากเป็นเรื่องดีเลยนะครับสำหรับกิเลนพยองแล้วก็มีซาเยฟแอสซิสต์ได้แล้วพิชาอุทายังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับเกมนี้เมืองทองถือว่าดูดีแต่อย่าลืมว่าสุโขทัย ก็ แนวรับก็ยังไม่ค่อยดีด้วยแต่เมืองทองยังต้องแก้หลายๆจุดนะครับก็หลังจากนี้เป็นบททดสอบของมาริโอเลย4เกมเจอทีมใหญ่ทั้งนั้นถ้าเกิด4เกมเนี้ยสามารถเก็บชัยชนะได้เก็บแต้มได้เยอะๆมันก็ต่อยอดให้เมืองทองและมาริโอมีความมั่นใจในการกลับมาสู่เส้นทางในการเป็นทีมหัวตารางนะครับโดยรวมแล้วเกมล่าสุดเมืองทองก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ยังต้องปรับต้องแก้แต่4นัดผ่านไปมี5แต้มก็ถือว่ากลับมาได้ถูกที่ถูกเวลานะสำหรับเมืองทองและมาริโอยูรอฟสกี้แต่สุโขทัยน่าเป็นห่วงในการลุ้นหนีตกชั้นด้วยสควอตแบบนี้ผมมองว่าเหนื่อยจริงๆนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะจัดหนักจัดเต็มให้ละสำหรับฟุตบอลไทยลีกก็ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับรวมไปถึงต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้ใครที่ตาไม่สู้แสงนะครับตาผ้ามัวมองไม่ชัดเป็นต้อลมต้อกระจกต้อเนื้อจอภาพประสาทตาเสื่อมเล่นโทรศัพท์มือถือดูฟุตบอลดึกๆหรือคนที่ทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยอาหารเสริมดีสตาร์เนี่ยก็เป็นวิตามินบำรุงสายตาช่วยได้นะครับสามารถรับประทานได้ทุกวันเลยวันละ2แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อ1กล่อง600บาทซื้อ2กล่องราคา 1,200 บาทแถมฟรีทันทีอีก1กล่องโปรโมชั่นนะครับซื้อ4กล่องในราคา 2,400 บาทแถมฟรีดีสตาร์2กล่องและแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีสำหรับสุภาพบุรุษ ฟรีอีก1กระปุกบรรจุ25แคปซูลมูลค่า650บาทฟรีไปเลยนะครับ แน่นอนนะครับสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรนะครับเบอร์โทร 0894181818 และทางและ @pas18 อย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่มาสนับสนุนใน channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากช่วยกันกด Subscribe ด้วยไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ